สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับสัตว์รอบตัวเรานะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับอวัยวะแล้วก็หน้าที่ของสัตว์กันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าอวัยวะของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง มาดูนะคะ อย่างเช่นมดนะคะ ภาพแรกก็คือมดนะคะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า มดใช้อวัยวะไหนในการเคลื่อนที่ มดนะคะจะใช้ ขาในการเดินนะคะ มดจะใช้ขาในการเดิน ต่อไปอันนี้คืออะไรคะ ปลาใช่ไหมคะ ปลาใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ นะคะ ปลาจะใช้ครีบในการเคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนที่นะคะ ครีบของปลาเนี่ยจะมีทั้งครีบหน้าแล้วก็ครีบหลังนะคะ ส่วนหางของปลาเนี่ยจะช่วยในการ ทรงตัวนะคะ ช่วยในการทรงตัว ต่อไปภาพนี้นะคะ ภาพนี้ก็คือกบ คุณครูถามหน่อยว่ากบเป็นสัตว์บกหรือว่าสัตว์น้ำคะ หรือว่าเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก นะคะ กบนะคะจะเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะ กบเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก และ กบนะคะจะใช้ขาในการกระโดดนะคะ กบจะใช้ขาในการกระโดดนะ ต่อไปภาพนี้คืออะไรคะ ภาพนี้คือวาฬนะคะ คือวาฬเราจะไม่เรียกปลาวาฬนะคะ เขาจะเรียกว่าวาฬ วาฬนะคะจะใช้ครีบในการว่ายน้ำนะคะ คือมีอยู่สองข้างนะคะ มีลักษณะคล้ายๆแขนหรือว่าปีกของนกเลยค่ะ คือใช้ครีบในการว่ายน้ำนะคะ แล้วใช้หางในการทรงตัวนะคะ ต่อไปลิงนะคะ ลิงใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ ลิงนะคะจะใช้ขาในการเคลื่อนที่ในการปีนป่ายต้นไม้นะคะ เวลาที่ลิงจะปีนป่ายต้นไม้เนี่ยเขาก็จะใช้ขาหน้าสองขาของเขานะคะ จับกิ่งไม้แล้วก็ ปีนป่ายไปเรื่อยนะคะ ต่อไปอันนี้คือ วัวนะคะ วัวกินอะไรเป็นอาหารคะ วัวนะคะจะกินหญ้าเป็นอาหารนะคะ แล้วอวัยวะที่วัวใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ก็คือขานะคะ เคลื่อนที่ในที่นี้ก็คือมีการเดิน วิ่งนะคะ นอกจากเดินวิ่งแล้วนะคะ ขาของสัตว์เนี่ยยังทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คืออวัยวะต่างๆของสัตว์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ มาดูนะคะการเคลื่อนที่ของสัตว์เนี่ย เป็นแบบไหนกันบ้าง อย่างเช่นภาพแรกก็คือกบนะคะ กบเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกใช่ไหมคะ กบเนี่ยจะใช้ขาในการกระโดดนะคะ แล้วจะใช้ลิ้นในการตวัดกินอาหารนะคะ ส่วนตาของกบเนี่ยใช้ในการมองสิ่งต่างๆ จมูกนะคะ จมูกของกบจะอยู่ตรงนี้ เป็นรูเล็กๆอยู่สองข้างนะคะ จมูกของกบจะทำหน้าที่ในการดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะคะ ต่อไปนะคะคือปลานะคะ ปลานะคะจะใช้ครีบนะคะ จะใช้ครีบตรงนี้นะ ครีบหน้าแล้วก็ครีบหลังในการว่ายน้ำหรือว่าทรงตัว ส่วนหางนะคะ หางก็ทำหน้าที่ในการทรงตัว ปากทำหน้าที่ในการกิน ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเกล็ดของปลาเนี่ยทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับลำตัวของปลานะคะ อันนี้คือนกนะคะ นกเป็นสัตว์ ปีกนะคะ นกเป็นสัตว์ปีกนะคะ จะใช้ปีกในการบินนะคะ ส่วนกรงเล็บของนกนะคะ จะทำหน้าที่ในการ เกาะต้นไม้หรือว่าล่าเหยื่อนะคะ อันนี้ก็คือ การเคลื่อนที่ของนกนะคะ นกจะใช้ปีกในการบินไปมานะคะ อันนี้คือเสือนะคะ เสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่านะคะ กินพวกเนื้อเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะก็คือเป็นสัตว์กินเนื้อนะคะ เสือนะคะจะใช้ขาในการวิ่ง การเดิน แล้วก็รับน้ำหนักนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ขาในการ ตะปบเหยื่อนะคะ ใช้ในเสือใช้ขาในการตะปบเหยื่อให้อยู่นะคะ แล้วก็จะใช้ปากเนี่ยในการ กัดเสือกัดเหยื่อให้ตายนะคะ หูของเสือนะคะจะทำหน้าที่ในการรับฟังเสียง เพราะว่าหูของเสือเนี่ยได้ยินเสียง ที่ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะก็คือการเคลื่อนที่ของเสือนะคะ ก็คือใช้ในการวิ่งล่าเหยื่อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเต่านะคะ เต่าเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ ขอโทษค่ะ เต่าไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานนะคะ เต่าเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกเหมือนกัน จะใช้ขาในการเคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนที่นะคะ เต่าเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชนะคะ ส่วนใหญ่จะกินผักบุ้งกินสาหร่ายเป็นอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือปากของเต่านะคะ จมูกจะอยู่ด้านหน้านะคะ จมูกจะอยู่ตรงนี้ จุดเล็กๆตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือปลานะคะ เห็นไหมคะว่าปลาจะมีครีบนะคะ ครีบหน้า จะมีครีบหน้าแล้วก็ครีบหลังนะคะ มีหางใช่ไหมคะ หางของปลาจะใช้ในการทรงตัว ส่วนครีบจะใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ เกล็ดจะใช้ในการป้องกันอันตรายให้กับลำตัว ปากจะทำหน้าที่ในการกินนะคะ ปลาบางชนิดกินพืชเป็นอาหาร ปลาบางชนิดกินสัตว์เป็นอาหาร อย่างเช่นฉลามนะคะ ฉลามจะกินสัตว์เป็นอาหาร นะคะ ตาของสัตว์จะตาของปลาจะทำหน้าที่ในการมองสิ่งต่างๆนะคะ เขาบอกว่าสัตว์ในท้องถิ่นนะคะมีหลายชนิด สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีโครงสร้างแล้วก็ หน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านของเรานะคะ การบ้านให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพบอกชื่อสัตว์ต่อไปนี้แล้วก็บอกชื่ออวัยวะแล้วก็หน้าที่ของสัตว์ให้ถูกต้อง อย่างเช่นภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือตัวอะไรคะเนี่ย คือตัวม้าลายใช่ไหมคะ ม้าลายนะคะมาดูนะคะทำยังไง ชื่ออวัยวะดูนะคะว่าเขาชี้มาที่ตรงไหน คำแรกนะคะ ชี้ภาพแรกก็คือตา ตาของม้าลายเนี่ยทำหน้าที่ในการมองสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ ต่อไป ที่สอง คำที่สองก็คือจมูกนะคะ เขาชี้มาตรงจมูก จมูกของม้าลายก็คือทำหน้าที่ในการดมกลิ่นแล้วก็หายใจนะคะ ต่อไป3ก็คือหู หูของม้าลายนะคะ ชี้มาที่หูของม้าลาย หูของม้าลายทำหน้าที่ในการฟังเสียงนะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ จะมีม้าลายแล้วก็มีปลานะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครู โดยนักเรียนไม่ต้องสร้างอัลบั้มเยอะนะคะ ก็คือสามารถกดเข้าไปในอัลบั้มแล้วก็สามารถเพิ่มรูปภาพเข้าไปในอัลบั้มได้เลยค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาของคุณครูแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ